And if you uh, want to really see something that's sad, take a look at what happened.
กระสุน ที่พยายามสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์
If you uh, want to really see something that's sad,
ทรัมป์ได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วโลก
take a look at what happened.
ส่งผลถึงสถานการณ์ด้านการเมืองทั้งภายในและภายนอกสหรัฐอเมริกา แม้จะไม่มีใครคาดคิดเลยว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้จะเกิดขึ้นบนแผ่นดินของประเทศอภิมหาอำนาจโลก โดยเฉพาะกับคนที่เป็นถึงอดีตประธานาธิบดี ซึ่งมี Secret Service หน่วยอารักขาคุ้มครองความปลอดภัยแบบเข้มงวด แต่เมื่อ พลิกหน้าประวัติศาสตร์
And if you uh, want to really see something that's sad, take a look at what happened.
การเมืองอเมริกามา ตั้งแต่ก่อตั้งประเทศ ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก จนถึงวันนี้ปีคศสองพันยี่สิบสี่ เป็นเวลา สองร้อยสี่สิบแปด ปีแล้ว เราจะเห็นว่าประเทศที่อุปโลกตนว่าเป็นต้นแบบประชาธิปไตย พี่ใหญ่แห่งโลกเสรี จริงๆแล้วมันคือการใช้เสรีภาพบนความรุนแรง และประชาธิปไตยแห่งการลอบสังหารผู้นำ โดยผู้นำสหรัฐคนแรกที่ตกเป็นเหยื่อของการลอบสังหาร คือนายอับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ถูกลอบสังหารเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน คศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ขณะกำลังชมละครเวทีที่โรงละครฟอร์ดในกรุงวอชิงตันดีซีพร้อมกับภรรยา มือปืนคือจอห์นวิลบูธโดยเหตุจูงใจในการลอบสังหาร เชื่อว่าเป็นเพราะจุดยืนของลินคอล์นที่สนับสนุนสิทธิของคนผิวดำ คนที่สองคือนายเจมส์กาฟิลด์ประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบ ถูกลอบสังหารเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด หลังเข้ารับตำแหน่งเพียง หก เดือนเท่านั้น โดยเขาถูกสังหารขณะกำลังเดินผ่านสถานีรถไฟในกรุงวอชิงตัน เพื่อไปขึ้นรถไฟไปภูมิภาคนิวอิงแลนด์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ก่อนจะถูกยิงเสียชีวิตโดยชาลกิโต ผู้ป่วยจิตเวชที่ไม่พอใจเขา เพราะหางานทำไม่ได้ คนที่สามคือนายวิลเลียมแมคคินนีย์ประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบห้า โดยนายแมคคินนีย์ถูกลอบยิง หลังขึ้นกล่าวปราศรัยที่เมืองบัฟฟาโล รัฐนิวยอร์ก เมื่อวันที่ หก กันยายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ขณะเดินลงมาพบผู้สนับสนุน พร้อมๆกับจับมือผู้คน ถูกมือปืนยิงเข้าที่อกสองนัดในระยะประชิดตัว ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตในอีก แปด วันต่อมา โดยคนร้ายเป็นพวกหัวรุนแรง ชื่อลีออนคอนโกลส คนที่สี่คือนายจอห์นเอฟเคนเนดี ประธานาธิบดีคนที่ สามสิบห้า เป็นกรณีที่โด่งดังมาก เพราะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ หกสิบ ปีที่แล้ว ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หรือ พศสองพันห้าร้อยหก ซึ่งหลายคนคงเกิดทัน โดยประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดี ถูกยิงเสียชีวิตขณะนั่งบนรถลิมูซีน พร้อมกับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง แจ็คเกอรีน เคนเนดี ขณะเยือนนครดัลลัส รัฐเท็กซัส โดยเสียงปืนดังขึ้นในช่วงที่ขบวนรถของเคนเนดีกำลังเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ดีลีพลาซา ไม่กี่ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมนายลีฮาวีออสวอลอดีตนาวิกโยธินสหรัฐ มือลอบสังหารด้วยอาวุธปืนไรเฟิล แต่อีกสองวันต่อมา ขณะที่ตำรวจกำลังพาตัวออสวอลไปที่เรือนจำ นายแจ็ครูบี้ เจ้าของไนท์คลับแห่งหนึ่ง ปราดเข้ายิงมือปืนรายนี้จนเสียชีวิต โดยให้เหตุผลว่าเพื่อไม่ให้คุณนายเคนเนดีเจ็บปวด การสูญเสียครั้งนั้นทำให้คนอเมริกันหลั่งน้ำตากันทั่วประเทศ เพราะเคนเนดีคือประธานาธิบดีที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาได้มีเหตุการณ์ลอบสังหารผู้นำอีกหลายครั้ง อย่างเช่น แอนดรูว์ แจ็กสัน ถูกลอบยิงขณะเสร็จสิ้นพิธีศพที่อาคารสภาผู้แทนราษฎรในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า แต่มือปืนยิงพลาด ทีโอดอร์ รูสเวลต์ ถูกยิงระหว่างเดินทางไปหาเสียงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง โดยสำเนาสุนทรพจน์หนา ห้าสิบ หน้าที่พับไว้ในเสื้อได้ช่วยชีวิตเขาไว้ เพราะช่วยชะลอความเร็วของลูกกระสุนลงแฟรงคิน ดี รูสเวลต์ ถูกลอบยิงที่เมืองไมอามี่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม แต่มือปืนยิงพลาดไปถูกนายกเทศมนตรีเมืองชิคาโกเสียชีวิตแทน แฮร์รี่ ทรูแมน ถูกกลุ่มชาตินิยมชาวเปอร์โตริโก ยิงในแบร์เฮาส์ตรงข้ามทำเนียบขาวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทรูแมนไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ตำรวจหนึ่งนายและมือปืนหนึ่งคนเสียชีวิตจากการยิงต่อสู้กัน เจอรัลด์ ฟอร์ด ถูกคนพยายามลอบสังหารถึงสองครั้งติดต่อกัน หลังได้รับตำแหน่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มือปืนเป็นผู้หญิงทั้งสองคน แต่ถูกจับได้ขณะเกิดเหตุ โรนัลด์ เรแกน ถูกยิงที่หน้าโรงแรมในกรุงวอชิงตันดีซี เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หลังเสร็จสิ้นการกล่าวสุนทรพจน์ได้รับบาดเจ็บ และรับการรักษาตัวจนปลอดภัย ส่วนมือปืนถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดเพราะวิกลจริต จอร์จ ดับเบิลยู บุช ถูกลอบสังหารขณะร่วมกิจกรรมชุมนุมกับประธานาธิบดีจอร์เจียที่กรุงทบิลิซีในปีคศ สองพันห้า โดยมีผู้โยนระเบิดมือเข้าใส่ แต่รอดมาได้เพราะระเบิดไม่ทำงาน บารักโอบามาถูกชายจากรัฐไอดาโฮใช้ปืนยาวกราดยิงใส่ทำเนียบขาวหลายนัดในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ โดยผู้ก่อเหตุบอกว่าต้องการเก็บโอบามาตามบัญชาจากพระเจ้า และเหตุการณ์ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เกิดขึ้นกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ ขณะปราศัยหาเสียง ที่เมืองบัต
And if you uh, want to really see something that said, take a look what happened.
เลอร์รัฐเพนซิล เวเนียสร้างความ ตกใจให้กับคนทั้งโลก ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความรุนแรงของการเมืองสหรัฐ ต้นแบบประชาธิปไตยแห่งการลอบสังหารได้เป็นอย่างดี